มาดูวิธีการเปลี่ยน Hard Disk ของ Dell Server R สองหนึ่งศูนย์ กันนะครับ ขั้นแรกก็คือเราต้องปิดเครื่องนะครับ หรือว่า shutdown ตัวเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กของตัวเครื่องออกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้เราเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดฝาครอบเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Hard disk ที่เตรียมไว้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับ เท่านี้ก็สามารถเปิดได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็จะเอา Hard disk ลูกเก่าออกนะครับ ตัวนี้จะมีดิสก์เก่าอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้ก็ดึงล็อกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงมาทางขวานิดนึงนะครับ แล้วก็ยกออกได้เลยนะครับ แต่ก่อนยกเนี่ยต้องปลดสายแพรกับตัวสายไฟก่อนนะครับ อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ นี้เราก็เก็บไว้นะครับ ต่อมาดูลูกที่สองนะครับ ลูกนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าจะมีตัว เอ่อ ข้างบนนะครับ จะมีตัวไดร์ ดี วี ดี อยู่นะครับ กดไดร์ ดี วี ดี ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็พับไว้ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถอดเหมือนเดิมสายแพร สายไฟ แล้วก็ดึงล็อกตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็ปลดล็อกปล่อยล็อกออกนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็น Hard disk Western Digital สองเทราไบต์นะครับ อันนี้อันนี้เป็นลูกใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ตัวลูกที่เราเซตไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็น Hard disk ที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้เป็นตัว Western Digital เหมือนกันนะครับ เป็น Enterprise นะครับ อันนี้เป็นตัวสำรองนะครับ ไว้สำหรับทดลองทำ lab นะครับ ของจริงเราใช้อีกลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ กดนะครับ แล้วก็เลื่อนทางขวา แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถติดตั้ง ดิสเข้าไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ ส่วนตัว ซี ดี รอม นะครับ อันนี้เราก็ยกกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ดึงฝากลับนะครับ แค่นี้ก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่เราติดตั้งไว้ลูกนี้จะ ยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าเราใช้เป็นตัว Harddisk สองอันนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า เอ่อ สองจุดห้า สองอันนะครับ ตัวนี้ก็ นำวางลง ล็อกของมันนะครับ เวลาวางพยายามเอาทางด้านซ้ายเข้าก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็ดันเข้านะครับ ตรงนี้จะมีล็อกอยู่นะ เดี๋ยวขอดึงออกก่อน เช็คล็อกนิดนึง โอเค อ่ะ ไอ้มีเสียงดังนะครับ เสียงดังก็แสดงว่าเข้าล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้เนี่ย ต้องต่อสายไฟนะครับ ด้วย ไฟเดิมของมันนะครับ ตัวนี้เอามาเสียบ เข้านะครับ ให้เข้าล็อกเรียบร้อยแล้วก็เก็บสายนะครับ อันนี้ขอพันสลับนะครับ เพื่อไม่ให้มันดันขึ้นมาข้างบนนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามา เสียบตัวนี้เข้ากับตัวล็อกที่ต้องใช้กัน อันนี้ก็คือตัวสายแพรนะครับ ปลดล็อกตัวนี้นะครับ ดึงขึ้น แล้วก็เดินสายนะครับ ปึ๊บ ฝั่งนี้จะมีตัวที่ รับ สาย ซาต้า อยู่นะครับ ก็จะเหลืออยู่สองอันพอดีนะครับ อันนี้เราก็ ดูสายนะครับ ก็เลือก วางตรงได้ กด กดลงไปตรงๆได้เลยนะครับ เป็น ซาต้า บี นะครับ โอเค แล้วก็เอาสาย เข้าล็อกของมันนะครับ อีกอันนึงก็เหมือนกันนะครับ ก็ดูสายล็อกนะครับ ก็กดเข้าตำแหน่ง ตัวนี้ อ่าให้มีเสียงดังนะครับ แล้วก็เก็บ สายที่พับคืนนะครับ โอเค เท่านี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ก็ปิดฝา อ๋อ อันนี้ลืมนะครับ อันนี้ก็ต้อง เสียบ เข้าฮาร์ดดิสก์ลูก นี้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็สายแพรนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเปลี่ยน สาย เอ่อ จะไม่เปลี่ยนไดร์ตัว ดี วี ดี เป็น ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ เราก็จะได้ฮาร์ดดิสก์เพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ ไว้เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ประกอบ แล้วก็เปลี่ยนตัวเครื่อง เท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บสายนิดนึง อ่ะ โอเค เข้าที่เข้าทาง เราก็สามารถปิดแล้วก็ลองสตาร์ท เปิดเครื่องดูได้นะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะ พอดีฝาเครื่องนี้จะปิดยากนิดหนึ่งนะครับ ต้องดันให้เข้าล็อกพอดี อ่ะ เดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เปิด power โอเค อ่า เรียบร้อยนะครับ มีไฟหน้าเครื่องขึ้นนะครับ หนึ่ง แล้วก็สามกับสี่นะครับ อ่า แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่อง หน้าจอนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะกดเข้ามาดูใน BIOS กันนะครับ อันนี้เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นเสียง เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้ก็ แข่งกันส่งเสียงนะครับ เพราะว่ามีเซิร์ฟเวอร์อยู่สองตัว อยู่ติดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะให้เลือกเข้าดู BIOS นะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังโหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็กดเข้าไป BIOS นะครับ อ๋อ กดไม่ทัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวผ่านไปรอดูว่ามันจะเข้า ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าว่ามี โอ เอส อะไรอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้มันก็จะ detect ฮาร์ดดิสก์เก่านะครับ ระบบบอกว่า SATA port A device not found นะครับ หมายความว่า ตัว port A ตะกี้เนี่ยไม่มีตัวเสียบไว้นะครับ อันนี้เราก็ เพราะเราใช้ตัว port B นะครับตะกี้ที่เราเสียบไว้นะครับอ่ะ อันนี้ก็กด เอฟ สอง นะครับ เพื่อดู boot โปรแกรม โอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัว ระบบนะครับ ว่าของเรามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ เวลานะครับ Memory SATA Setting นะครับอ่ะเข้ามาดู ในตัว SATA นะครับ จะมีตัว port A ตะกี้มันจะ detect auto นะครับ ส่วน port B ที่เราไปเสียบเพิ่มเนี่ย มันจะ off ไว้นะครับ อันนี้เราก็ ปรับ เปลี่ยนจาก off นะครับ เป็น auto นะครับ กดเครื่องหมายบวกที่คีย์บอร์ดนะครับ ปึ๊บ โอเค ส่วนพอร์ตอื่นๆนะครับ ตะกี้น่าจะมีพอร์ต D อีกตัวหนึ่งที่เรา เปิดนะครับ อันนี้ก็ กดเปิด D อีกตัวหนึ่งกดเครื่องหมายบวกนะครับ ส่วนตัวอื่นก็เดี๋ยวลองให้มัน auto ดูนะครับ โอเคนะครับ ดูตัวอื่น อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ที่มันเจอตอนแรกก็คืออยู่ที่พอร์ต C นะครับ พอร์ต C ก็คือตัว Western นี้ หนึ่ง เทนะครับของเราอ่ะ ต่อมานะครับ กด Escape to exit นะครับ ต่อมาเรามาเซตตัวบูทเดี๋ยวเราจะทำเรื่องอื่นต่อนะครับ อันนี้ขอเซตตัวบูทไว้ด้วยนะครับ บูท BIOS นะครับ โอเค เดี๋ยวกด exit เพื่อออกนะครับ อันนี้น่าจะเรียบร้อย เดี๋ยวดูรายละเอียดอื่นๆ ซี พี ยู ซิ Power Integrate อ่า Processor เปิดเป็น วี เอ็ม ไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะติดตั้ง วี เอ็ม อันนี้ก็เข้ามาเช็คว่าเปิด วี เอ็ม ไว้ไหมนะครับ Virtualize นะครับ ตัวนี้เปิดไว้อยู่แล้ว โอเค อ่ะ อันนี้เราก็ออกแล้วก็ ลองบูตใหม่ว่าจะเห็นตัว Hard disk ที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ระบบถามว่าจะเซฟหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เซฟแล้วก็ exit นะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูโหลดใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัว เอฟ สิบเอ็ด โอเค ไม่ทันนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอดูว่ามัน detect โอ เอส เจอไหมนะครับ โอเค อันนี้ไม่เจอ โอ เอส นะครับ อันนี้เรากด เอฟ สอง อ่ะ แล้วก็มาดูตรง SATA ของเราที่เราเปิดไว้ตะกี้นะครับ ปึ๊บ โอเค อ่า ตอนนี้เราก็จะเจอตัว Hard disk เพิ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Western ห้าร้อย กิก เพิ่มมา หนึ่ง อันนะครับ อยู่ในพอร์ต B นะครับ แล้วก็ที่เราเปิดเผื่อไว้ตะกี้อีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ที่พอร์ต D นะครับ เพราะฉะนั้น Hard disk เราจะมี สาม ลูกนะครับ แต่ไม่มี โอ เอส อยู่ในนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพอร์ต A เราปิดไปก่อนว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เรากด exit ออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับตัวติดตั้ง Hard disk ลงไปในเครื่อง Hard disk ลูกใหม่ลงไปในเครื่อง Dell Server R สองหนึ่งศูนย์ ทู สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ